สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวธาตุลม พบกันอีกแล้วนะคะ กับอนัญญา หกห้าเก้าเก้า ก็เพื่อนๆชาวธาตุลมสบายดีกันนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์เรื่องราวความรักของคุณ โดยการที่วันนี้เราจะให้ไพ่ในสำรับใหญ่นะคะ แนะนำเส้นทางความรักของเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชาวธาตุลมได้รู้ว่าเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไพ่ได้พยากรณ์อะไรบ้าง อนัญญาได้สับไพ่แล้วก็เลือกมาให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำพยากรณ์กัน การแนะนำเส้นทางความรักนั้นไม่ใช่การชี้ชะตานะคะ แต่เป็นเพื่อให้เพื่อนๆน่ะเข้าใจหัวใจของตัวเอง เข้าใจพลังงานของตนเองที่กำลังจะเกิดขึ้น และเหมือนเช่นเคยค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้กับช่องอนัญญา หกห้าเก้าเก้า ด้วยนะคะ และสามารถสนับสนุนช่องได้ง่ายๆค่ะ โดยการไม่กดข้ามโฆษณา เรามาดูไพ่ใบแรกกันเลยค่ะ เพื่อนๆได้อะไรเอ่ย Seven of Pentacles นะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญนะ ไพ่ใบนี้ค่ะ บอกว่าความรักของเพื่อนๆในช่วงนี้อยู่ในโหมดของการรอผลลัพธ์จากความพยายามนะคะ เพื่อนๆน่ะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทมาโดยตลอดนะ ทำดีพยายามสร้างความมั่นคงในความสัมพันธ์ค่ะ แต่เหมือนทุกอย่างอ่ะมันยังไม่ผลิดอกออกผลน่ะ มาให้เพื่อนๆได้เห็นเลย ดูน้องแมวสิ เขี่ยใหญ่เลย น่ารักนะ อนัญญาชอบไพ่สำรับนี้ มันน่ารักแล้วก็พลังงานดีมากๆนะคะ ก็เลยนำมาอ่านไพ่ความรักให้เพื่อนๆนะ อืม แล้วทีเนี้ยค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆรออยู่นะ มันยังไม่ออกดอกออกผลสักทีอ่ะ มันก็เลยทำให้เพื่อนๆนะรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ลังเลในหัวใจนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เพื่อนๆจะมีคำถามอยู่ในใจตลอดว่า ฉันควรอยู่ต่อไหม เราควรอยู่ต่อไหม หรือควรพอแค่นี้ ไพ่กำลังบอกว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่สูญเปล่านะคะ แค่ยังต้องรอเวลาให้หัวใจของคุณและเขาอะอีกสักนิดนึง อย่าเพิ่งรีบร้อนค่ะ การตัดสินอะไรตอนที่ยังรู้สึกไม่เข้าที่อะ มันอาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่สอง เพื่อนๆได้ไพ่อะไรเอ่ย โอ้ Five of Pentacles เอ๊ะ เพื่อนๆเป็นคนรวยเหรียญนะเนี่ย ค่ะ ไพ่ห้าเหรียญนะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกเพื่อนๆว่า ถึงความรู้สึกที่มันโดดเดี่ยวของคุณนะคะ เหมือนเดินอยู่ท่ามกลางอากาศหนาว ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะค่ะ แค่ก้าวเดินออกมานิดเดียวอะ อีกนิดเดียวอะ ก้าวต่อไปอะค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมอะ จะถึงประตูแล้วอะ แสงสว่างอันอบอุ่น มีแสงไฟอุ่นๆรออยู่ ความรักของเพื่อนๆตอนนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่า ทำไมจะต้องเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียว คนเดียว หรืออาจเป็นช่วงที่รู้สึกว่าเราห่างเหินกับความรัก มากเกินไป ห่างเหินจากคนรัก ห่างเหินแบบไม่ได้รับความรู้สึกที่มันเติมเต็ม ก็เหมือนเดิมแหละค่ะ วนถามอยู่ว่าทำไมฉันเหนื่อยอยู่คนเดียว ทำไมฉันเป็นฝ่ายให้อยู่คนเดียวนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ยังมีพลังที่ซ่อนอยู่นะ เห็นไหมคะ ไพ่บอกอะไรบางอย่างให้เพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ได้ถูกทิ้งนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนๆยังมองไม่เห็นคนที่ยืนอยู่และกำลังยื่นมือมาหาแค่นั้นเองนะ เพราะเราอยู่ในความมืดท่ามกลางหิมะค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะลองเปิดใจอีกสักนิดนะคะ แล้วคุณจะเห็นสัญญาณความอบอุ่นนั้นกลับมานะคะ อย่าเพิ่งท้อนะ อืม เห็นไหมคะ ไพ่ใบที่สามค่ะ The Chariot ไพ่ใบนี้ เป็นไงคะ กับความรู้สึก พลิกเกมเลยไหมอ่ะ This way that way this is the chariot ร้องเพลงให้ฟังซะงั้น ไม่ผิดลิขสิทธิ์ด้วยค่ะ แต่งเอง <laughs> นี่แหละค่ะ เมื่อไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้ว จักรวาลได้บอกกับเพื่อนๆว่า ต่อจากนี้เส้นทางความรักของคุณนะคะ จะเริ่มเดินหน้าแล้วนะ หลังจากที่รอคอยค่ะ ความรู้สึกที่โดดเดี่ยว เพื่อนๆนะคะ กำลังเข้าสู่โหมดและเส้นทางจังหวะที่ชัดเจนมากขึ้น แรงมากขึ้นนะคะ และกล้าตัดสินใจมากขึ้น ความรักของคุณนะคะ กำลังจะเริ่มชัดมากขึ้น บางคนนะคะ จะชัดว่าคนที่ใช่ และบางคนจะชัดว่าคนนี้ไม่ใช่ แล้วคุณจะก้าวเดินออกมาอย่างกล้าหาญค่ะ ไม่ต้องทนแล้วก็ไม่ต้องลังเล This way, that way, this is the chariot <laughs> อนัญญาเป็นคนตลกนะคะ แม้ว่าอ่านไพ่แล้วถ้าไพ่ส่งพลังงานมาซีเรียส อนัญญาก็จะซีเรียสให้เพื่อนๆได้รับรู้ว่าไพ่ต้องการจะสื่อสารอะไรนะ อืม ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ บางคนเนี่ยก็จะแบบดึงดูดความรักแบบตั้งใจและจริงจังเข้ามาในชีวิตนะ และนี่คือจังหวะของการคุมทิศทางของหัวใจของเพื่อนๆเอง เพื่อนๆเลือกได้นะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าไพ่ Crystal Wisdom จะแนะนำอะไรเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆได้ไพ่ใบนี้นะคะ Topaz Find Clarity and Focus Trust Your Inner Wisdom ไพ่กำลังบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆต้องการความชัดเจนจากข้างในนะคะ มากกว่าคำตอบจากโลกภายนอก ความรักของเพื่อนๆชาวธาตุลมนะ จะเดินหน้าได้ดีที่สุดเลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเนี่ยฟังเสียงหัวใจของตัวเอง ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความคาดหวัง แต่เป็นความจริงจากข้างในของเพื่อนๆ โทพาสยังบอกให้เพื่อนๆเชื่อในสัญชาตญาณ เชื่อในความรู้สึกเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในหัวใจที่ส่งออกมานะคะ เพราะว่านั่นคือเข็มทิศนำทางที่แม่นที่สุดค่ะ ของเพื่อนๆในตอนนี้ เห็นไหมคะว่าแม้แต่ความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของเพื่อนๆ มันก็คือสัญญาณที่ชัดเจนนะ สรุปนะคะ เรื่องราวความรักของเพื่อนๆนะในเดือนนี้ ชาวธาตุลมนะ บางคนที่พยายามมามากแล้วเหนื่อยมากนะ บางครั้งนะคะ อ่านเชื่อมโยงจากสามใบเนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณอยาก คุณอยู่คนเดียว แต่โลกใบนี้ค่ะ เบื้องบนน่ะกำลังขยับเข้ามานะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย ก้าวผ่านช่วงเวลาหนักๆไปได้นะ แล้วก็เพื่อนๆกำลังจะเข้าสู่โหมดความรักที่มั่นคงกว่าเดิม ชัดเจนกว่าเดิมนะคะ และสอดคล้องกับหัวใจของคุณมากที่สุด คุณไม่ได้เดินเพียงลำพังนะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่รอเพื่อนๆอยู่ แค่คุณเริ่มที่จะกลับมาเชื่อในตัวของตัวคุณเองนะ ทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นนะคะ เหมือนหมอกอะค่ะ The Mist ที่มันจะค่อยๆสลายหายไปนะคะ อนัญญาอยากให้เพื่อนๆน่ะ รู้สึกได้ว่าความรักของเพื่อนๆน่ะ ชาวธาตุลมมันเป็นความรักที่ดีนะคะ และเพื่อนๆน่ะมีหัวใจที่แข็งแรงมากกว่าที่เพื่อนๆคิดนะ และความรักที่กำลังรอ และกำลังจะก้าวเข้ามาในจังหวะชีวิตที่พอดีกับเพื่อนๆเนี่ย กำลังจะมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆน่ะเตรียมตัวเตรียมใจรับพลังงานที่ดีกว่าเดิม ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ใน status ไหนนะคะ ไม่ว่าจะมีครอบครัวแล้วนะคะ มีคนรักแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ อยู่ด้วยกันแล้ว หรือกำลังดูใจกันอยู่ กำลังเล็งๆกันอยู่ หรือเป็นคนคุย คนแอบคุย <laughs> หรือ whatever ไพ่ที่ส่งพลังงานมาบอกเพื่อนๆแล้วค่ะว่า ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แม้จะเพียงเล็กน้อยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมสำหรับคลิปนี้ อนัญญาก็ขอจบคำพยากรณ์แต่เพียงเท่านี้ และท้ายนี้ค่ะ หากเพื่อนๆชาวธาตุลมท่านใดยังไม่ได้กดติดตามช่องอนัญญา หกห้าเก้าเก้า ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่ท่องช่องของอนัญญาน่ะจะได้เติบโตมากขึ้นนะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เสียงแหบ เพราะในช่วงที่ขณะกำลังอัดคลิปเนี่ยค่ะ อากาศไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็ไอเยอะมาก แต่ยังอยากจะทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวจากไพ่พยากรณ์ให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ ชาวธาตุลม